NISSAN ALMERA เข้าใหม่ที่สำคัญคันนี้นะผ่อน สี่พัน รถมือเดียว ใครที่หาอยู่นะคะ ตั้งเรทผ่อนไว้อยู่ประมาณนี้นะคะ รีบติดต่อมาหากิ่งเลยนะ คันนี้มาพร้อมรายละเอียดรถสวยๆพร้อมเรทผ่อนดีๆนะคะ หรือใครมีงบ คันนี้น่าใช้งานน่าจับตามองนะคะ รายละเอียดรถคันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปเต็มกันเลย สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกับน้องกิ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้กิ่งมีรถอีโก้คาร์เข้าใหม่ รถใช้มือเดียวและผ่อนถูกผ่อนสบายมารีวิวให้ชมกันนะคะ ใครที่มีแผนอยากจะใช้รถแล้วก็อยากได้รถสวยๆคันเล็กๆ สักคันหนึ่งนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลย ก่อนเราจะไปรับชมรายละเอียดรถนะคะ เช่นเคยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ และไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถสวยๆของทางเพชรยนต์ของเรานะ รถของเราเนี่ยบอกเลยนะว่าเป็นรถมือเดียวและเป็นรถเกรดเองจริงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนที่เอาเข้ามาขายดิบขายดีมากๆ ถูกใจคันนี้ชอบสไตล์ประมาณนี้นะคะ โทรเข้ามาก่อนได้สิทธิ์เป็นเจ้าของก่อนใครนะคะ เบอร์โทรโชว์ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ อยู่ด้านล่างนี้เลยนะ โทรเข้ามาได้ตลอดเลย เรามีทีมงานแอดมินคอยให้บริการนะคะ แจ้งติดต่อกับเซลล์น้องกิ่งนะคะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ กิ่งขอแนะนำคันนี้เลย NISSAN ALMERA หนึ่งจุดสอง E SPORTECH ค่ะพี่ๆ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า สีเทานะคะ ราคาตั้งขายเพียงแค่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าประวัติดีผ่อนสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวดนะ คันนี้เรทผ่อนอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเอง เออ ราคาดีแล้วก็เรทผ่อนดีด้วยนะคะ ใครมีเงินก้อนอยู่สักก้อนหนึ่งแต่ไม่อยาก ใช้งบเกิน สามแสน คันนี้ก็ตอบโจทย์ NISSAN ALMERA เป็นรถที่น่าใช้งานรถคันเล็กแต่ไซส์ขนาดรถไม่ได้เล็กนะคะ คันนี้น่าใช้งานอ่ะรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวกิ่งพาชม เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ นี่สังเกตด้านหน้านะ ตัวรถเนี่ยไม่มีรอยบุบรอยชนนะคะ คันนี้จะเป็นสีเทาหรือว่าเป็นสีเทาดำนั่นเองที่เราเรียกคุ้นปากกันอยู่แล้วนะคะ สเปคเดิมนะคะโฉมหน้าเดิมโครเมียมล้อมรอบ โลโก้อยู่ตรงกลางตามสเปคเดิมเลยนะคะ ถัดมานะตัวไฟหน้าสังเกตเลยไม่มีแตกร้าวนะคะ ไม่มีละอองน้ำคราบเหลือง ไม่มีสิ่งเสียหายใดๆนะคะ ต้องบอกว่าคุณภาพสมบูรณ์มากๆคันนี้ เป็นรถใช้งานมือเดียวนะคะ ใช้งานมือเดียวเพชรยนต์เราหามาให้แล้วนะ คันนี้ไมล์น้อยด้วยนะ ไมล์เท่าไหร่เรารอชมกันต่อเลยนะคะอ่ะทะเบียนนะคะ อันนี้เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแต่ว่าเราเปลี่ยนป้ายให้เป็นป้ายกรุงเทพมหานครนะคะ จะไม่ได้ป้ายนี้นะอ่า นี่ดูเหลี่ยมสันของตัวรถนะคะ เหลี่ยมสันรถเนี่ยไม่มีรอยบุบรอยชนหรือว่ารอยแตกร้าวใดๆเลยนะ ถัดมารุ่นนี้ด้วยความที่เป็นตัวสปอร์ตนะคะ Sportech เนี่ยเขาจะมีล้อแม็กมาให้แบบนี้เลยตรงรุ่นเลยนะคะ ยางตัวยางเนี่ยจะเป็นยางมาติดรถแต่ทางเพชรยนต์ของเรานะ ดูแลเปลี่ยนให้นะคะ ก็ดูแลให้เป็นอย่างดีเลยแหละนะคะอ่ะถัดมานะคะ ตัวซุ้มล้อโช้คไม่มีชำรุดเสียหายไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ นี่เห็นรอยแต้มสีรอย คิว ซี อยู่ครบเลยนะคะ เห็นไหมด้านในนะคะ นี่การันตีได้เลยรถไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักไม่มีจมน้ำหรือว่าตัดตอนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถัดมานะตัวกระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวให้ตรงหูกระจกแบบนี้นะคิ้วกันทรงกันศาสตร์มีมาครบนะคะ มือเปิดด้านนอกเป็นโครเมียม สเปคเดิมเลยและสีนี้นะสีสวยมากนะคะ สเกิร์ตสปอยเลอร์ติดมาให้เรียบร้อย นี่แผ่นมาดูด้านหลัง ท้ายสวยท้ายเดิมที่สำคัญเซ็นเซอร์มีให้ สาม จุดไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่ม ใครขับรถยังไม่แข็งหรือยังไม่คล่องนะคะ คันนี้ตอบโจทย์เลยผ่อนสบายๆนะคะ สี่พัน กว่าบาท รายได้หมื่นต้นๆนะคะ ซื้อคนเดียวไปเลยนะ มีภาระหรือไม่มีภาระเอารายละเอียดมาคุยกันก่อน ใครสามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ กิ่งบอกเลยนะว่าได้ทุกอาชีพ ขอแค่มีเอกสารอ้างอิงในเรื่องของรายได้หรือมีที่มาที่ไปของรายได้ที่ได้มาแค่นั้นเองค่ะ ไม่ยุ่งยากนะคะ หรือใครประวัติดีบัตรประชาชนใบเดียวก็ออกรถที่กิ่งได้นะคะอ่ะเซ็นเซอร์บอกไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวกิ่งขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวจะเปิดท้ายให้ดู เพราะว่ารุ่นนี้นะใส่ของได้เยอะมากๆนะคะ เป็นรถเครื่องเล็ก เป็นรถเครื่องเล็กก็จริงนะคะ แต่ในเรื่องของการใช้งานกิ่งบอกเลยนะว่าไม่น้อยหน้าใครไม่น้อยหน้าพี่ๆแบรนด์ไหนเลย นี่ดูภายในนะคะ พื้นที่เยอะมากและกว้างมากนะ วางคงวางของกระเป๋าเดินทางได้ สามถึงสี่ ใบเลยนะคะ สามถึงสี่ ใบนี่คือใบใหญ่นะ ใครอยากเอาไปใช้ในครอบครัวก็ได้ หรือจะเอาไปรับส่งลูกไปโรงเรียนใครที่มีเด็กเล็กเด็กน้อยอยู่ในบ้านนะคะ ของเยอะแค่ไหนก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป คันนี้เลย NISSAN ALMERA หนึ่งจุดสอง E SPORTECH ยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงมีให้ครบนะคะ อ่ะ ซีลแท้ซีลเดิมนะรถของเราตรวจสอบได้นะคะ ของเราเป็นรถเกรด A นะคะ รถเกรด A จริงไม่ใช่ว่าพูดปากลอยๆนะคะ รถของเราตรวจสอบได้ทุกคันเลยนะนี่เหลี่ยมสันโครงสร้างทุกอย่างนะ หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยขยับสีแท้สีเดิมนะคะ อยากให้มาเห็นสีรถจริงนะ สีจริงนี่สีสวยมากนะ สีเทาดำสีมีความเป็นเอกลักษณ์ และมีความเลื่อมความเงานะคะนี่ดูด้านข้างรถเลย ไม่มีรอยบุบรอยชนนะคะ ชิ้นส่วนทุกอย่างนะ ทุกชิ้นส่วนหรือว่าอุปกรณ์อะไหล่ทุกอย่างนะ อยู่ครบหมดเลย มาดูโครงสร้างตรงแผงประตูนะ แผงประตูไม่มีเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะคะน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะ ประตูเดิมแท้แน่นอนนะคะน็อตไม่มีแกะนะนี่ตามซอกตามมุมต่างๆนะคะ สวยเดิมเลยคันนี้ใครอยากจะเข้ามาดูรถจริงนะคะ สามารถเข้ามาได้นะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ของเราตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพ เดินทางง่ายเดินทางสะดวกมากๆเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวกิ่งขออนุญาตสตาร์ทดูภายในนิดนึงนะคะ คันนี้เป็นรถที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนมาดูมาเห็นโครงสร้างรถจริงๆนะคะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกเข้ามาก็ไม่เป็นไรนะ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ วิ่งไปหาถึงบ้านเผื่อใครที่จะชอบคันนี้แต่ไม่มีเวลาขึ้นมากรุงเทพนะคะ เราส่งไฟแนนซ์ไปหาได้เลยนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะ เตรียมเอกสารไว้ เงื่อนไขเป็นยังไงทัก inbox มานะคะ หรือโทรเข้ามาสอบถามติดต่อหากิ่งได้เลย กิ่งดูแลเคสให้โดยตรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การเลือกรถการดูรถการจัดไฟแนนซ์แม้กระทั่งลูกค้ารับรถไปแล้ว หรือรถมีปัญหา บริการหลังการขายก็ยังเป็นกิ่งคนเดิมที่ยังดูแลพี่ๆอยู่นะคะ ลูกค้าทุกท่านได้ความไว้วางใจอย่างแน่นอนนะคะ กิ่งไม่หนีไม่หายไปไหนนะ ดูแลมือต่อมือนะคะ ไม่มีการทิ้งเคสไปหาคนอื่นอย่างแน่นอนนะคะ ซื้อรถที่กิ่งไว้ใจได้เลยนะอ่ะเรามาดูเงื่อนไขอ่ะไม่ใช่เงื่อนไข มาดูฟังก์ชันภายในนะคะ นี่คันนี้นะรถปี สองพันสิบเก้า ใช้งานแค่ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก กิโล นี่นะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิม เรือนไมล์เรือนหน้าปัดสวยๆ แบบนี้ไม่มีแตกร้าวใดๆ วิทยุนะคะใช้งานได้ตามจริงนะคะ ขออนุญาตไม่เปิดเสียงเนาะ เดี๋ยวไปโดนลิขสิทธิ์เพลงเขาเนาะ เกียร์ออโต้สเปคตรงรุ่นทุกอย่างเลย แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ เบาะนี่ก็จะเป็นเบาะผ้าเดินด้ายแดงมีความ ห่อหุ้มตัวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เบาะนี้เป็นเบาะตัวใหญ่ๆฟูๆแบบนี้เลย นะ ถัดมาเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ห้องเครื่องเนี่ยเราสตาร์ทเครื่องให้ดูเลยดีกว่านะคะ เครื่อง Eco Car คันเล็กๆ พันสอง คันนี้นะคะ ไปต่างจังหวัดได้ไหม เดินทางไกลๆจะมีปัญหาหรือเปล่า กิ่งบอกเลยนะว่า ลูกค้ากิ่งอ่ะซื้อไปหลายคันแล้วนะคะสำหรับ Nissan Almera นะ จะบอกว่า ลูกค้าบางท่านนะคะ เอาไป ต่อยอดธุรกิจก็มีนะคะ ไม่ต้องห่วงรถไม่มีปัญหาเรามีการเช็ครถให้เรียบร้อย นี่ สตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูกันแบบเรียลไทม์เลย เครื่องนิ่งๆแบบนี้ไม่มีสะดุดไม่มีสั่นนะคะ น้ำมงน้ำมันไม่มีไหลเยิ้มนะ ห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้เลย ซูมเข้าไปดูใกล้ๆเลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะ แม้กระทั่งหัวน็อตตามซอกตามมุมต่างๆนะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับนะ คานแท้คานเดิมนะคะ คานแท้คานเดิมไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ รอยเม็ดอาร์คชัดเจน แผ่นสติกเกอร์อยู่ครบนะคะ แบตเตอรี่เราก็มีการตรวจเช็คให้ก่อนส่งมอบนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงอ่าอันนี้แบตเตอรี่ปี หกเจ็ด ด้วยนะคะ ช่างเพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ ใครซื้อคันนี้ไป ใครได้คันนี้ไปนะคะ กิ่งมองว่าคุ้มมาก ตัวรถเนี่ยเป็นสีที่ค่อนข้างจะพิเศษนะคะ สีสวยนะคะ สีจริงนี่เป็นสีเทาดำนะ ผ่อนแค่ สี่พัน กว่าบาท ได้ได้เป็นรถปีไม่ลึกมาก ยังได้เรทดอกเบี้ยพิเศษนะคะ โปรโมชั่นพิเศษของเรา ลูกค้าเครดิตดีนะคะ หรือเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจต่อให้ไม่มีเครดิตก็ตามนะคะ เครดิตคืออะไร เครดิตคือประวัติการผ่อนสินเชื่อนะคะ ปกติเราจะมีเรทการพิจารณาเนาะในแต่ละเรทดอกเบี้ย ก็ลองมาทักพูดคุยกันก่อนนะคะ กิ่งจะดูแลในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์แล้วก็การพิจารณาในเรื่องของเรทผ่อนให้นะคะ เบื้องต้นเลยคร่าวๆคันนี้ลูกค้าประวัติดีนะฟรีดาวน์นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ค่างวดเนี่ยไม่ข้าม ห้าพัน แน่นอนเนาะอ่ะใครสนใจนะคะ โทรเข้ามาสอบถามติดต่อหาน้องกิ่งได้เลยนะคะ คันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆ เป็นดอกเบี้ยของเรทปีที่แล้วนะคะ แต่เพชรยนต์ของเรายังดึงเรทดอกเบี้ยนี้มาให้อยู่นะ ใครสนใจรีบเลยนะคะ สเปคนี้สีนี้มีคันเดียวเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆ กิ่งเชื่อว่าหลังจากที่ on air ไปนะคะ คันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนเพราะรถไม่น้อยนะคะ ราคาดีด้วยเนาะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คันต่อไปนะ เราจะเอารถอะไรมารีวิวนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ